เจ้าถิ่นอ๋อได้ตัวหนึ่ง
ถ้าพูดแล้วเอา ก็ต้องฟังนะแต่เขาเจ้า
อ๋อวิวสวยเนาะ ว้าว
ปลากระจาย
มึงดู เกือบบ่เห็นโอ้ยปลากระจาย
ปลากระจาย
ปลากระจายนะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เลาะมา หลายเติมนะขึ้นเทิงเนาะ สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็มาหาป่านะ หาป่าอยู่ที่เอ่อ ยอดน้ำเลยเนาะยอดน้ำใหญ่ ที่ไหลผ่านอ่าหลายหมู่บ้าน
ล่าสัตว์บกมาล่าสัตว์น้ำเนาะ
ล่ะ จากที่เราไปล่าสัตว์บก เบื่อแล้วเราไปล่าสัตว์น้ำเนาะ ฮ้อนไม่ได้อาบน้ำเนาะ
อ่อนแล้ว
เห็นเนาะเขาก็มากันหลายคนเนาะ
แต่วานนี่เนาะบ่ได้อาบน้ำเนาะ
อืมแต่ว่านู้น มากันหลายคน
บ่ได้มาอาบน้ำเนาะ
แบบ ลากไปกินข้าวป้าเนาะ นี่มากันหลายคนเนาะมากับจูอ้ายจูเอื้อยเนาะ ทีมงานเก่าคือเก่าคือเดิมเนาะเอาหมอพานก็คือเก่าเนาะ
คือเก่า ล่าสัตว์น้ำเนาะ
อืมล่าสัตว์น้ำ สัตว์เรือคานยังสิครับล่าวะ <laughs> ต่อไป เนี่ยงานเฮา คือเก่าพี่น้อง
เก่าคือเก่า
คือเก่า
คือเก่าคือเก่าลาคิงคองคิงคอง
อ่า <laughs> หนาวก็เก้าเจ๊นี่ นี่ เราก็ลงมาฮอตแคแม่น้ำนะ แม่น้ำอเมซอน นี่เนาะแม่น้ำก็จะบ่ใหญ่บันไดนะแต่ว่ามันซื้อแม่น้ำใหญ่เนาะ อันนี้ก็ไหลผ่านหมู่บ้านเฮาคือกัน ไหลไหลผ่านบ้านหลายบ้านนะ น้ำใหญ่หรือว่าน้ำกระตะนะทุกคนนะตอนนี้นะ เอามา เยอะทางยอดไป อันนี้เป็นอัน บอนหาป่านะเขาเอิ้นอีหยังก็
มันยังวะ
จิบเนาะเทียงจิบ เห็นเนาะ เทียงจิบเป็นดอก เนี่ย
เถียงเลยเอา
แรง
เพื่อจะกลางคืนเพื่อจะมานั่งอยู่นี่แล้วก็มันจะมีอ่า
ไปหลาย ได้แล้วได้ปลาได้แล้ววะคลองค่ะ
คือคล้ายๆสะดุ้งนะทุกคน
อยู่ใส่คลอง
มาวางไว้นี่แล้วก็ปลามันจะเข้านะ
ว่าบ่ได้เอาคลองมา
นี่เนาะ
เอาไปโทษนี่เลยไว้อันนี้โซ่เออ
อันนี้ก็มาคือกันเนาะ ไม่ยากนะ
ตัวแมงอย่างงู
เอาเอาไว้ใช่
ห้อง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 
อ้าวตัวนึงเหรอ
ให้ตัวนึง
ปลาอียัง
บ่ฮู้ชื่อ
อ๋อ
มาเล่นเลย เฮ้ยบอลเขามาอันนี้ก็เลย บอลเขามาจำสิ้นก็
อืม
เอ็ดว่ามาจาก
เนี่ย น้ำนี่โคตรเย็นเลยทุกคน โอ้ อันนี้เพื่อจะเอาอันไม้ไผ่มาเป็นเฮ็ดเป็น อ่ากั้นนะเพื่อว่าสลอ สลอป่าให้เข้าไปไปทางพุ่นเนาะดักดักไปให้มันไปลงม้วนเดียวกันแล้วก็จะมีอัน อ่าคล้ายๆคือสะดุ้งนะ เขาเอามาจิบเนาะไปวางไว้มันนะเนาะ ขามข้ามกลางคืนก็จะไม่เฮ็ดอันนี้ โอ้ได้ละครับ โอ้โอ้โอ้ เย็นมากๆเย็นมากๆเห็นป่ะ
หินไล่ตอนนี้
โอ้มันมีเนี่ยมันหินดูบอก
โอ้ แต่ของให้ว่าเอาไปมาเช่ารถพระแท้รถวางนี่มีป้า
อืม ฟังเป็นป่ะ
โอ้เดี๋ยว
<laughs>
งมเหมา
อันนี้เจ้าทินนะอันนี้เจ้าทินอ๋อได้ตัวหนึ่ง
น่าพูดแล้วเอา ก็ต้องฟังนะแต่ไม่ได้รักรู้
นี่เนาะ มันก็จะมึนๆนิดนึงนะ
แล้วมาที่ไล่ไง
ได้ป่าได้บ่อ มีป่าบ่อมีป่าบ่อ
เข้าแค่นี้ป้า
อ๋อวิวสวยนะ
ผมมีป่ะ ฮะ ผมมี ฟังให้ไหมเล็กมองละเห็นไหม
มันอยู่หันอ่ะ
ฟังให้ไหม ฟัง มองไหม
มองเสื้อนั่นเลย ว้าว น้ำเย็น น้ำเย็นหน่อยทุกคนมันเป็น เป็นยอดไฟห้วยตอนนี้นะขึ้นไปมันจะขึ้นไปอีกอีกบ้านหนึ่งเนาะ มีบอมีบอเข่าอยู่บอ
เขา
เขาอะ
บอกเขา
บอกเขาอะ
ปลากระจาย
ลงดู
วันมันเข้ามาหน่อยละ
เกือบบ่เห็นโอ้ยปลากระจาย
ปลากระจาย
ปลากระจายนะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เลาะมา หลายเติบนะขึ้นเทิงเนาะ เราจะเลาะขึ้นไปเทิงเนี่ยอยู่ร่มนี่ป่าบ่ค่อยมี เราเลยขึ้นมาเทิงนะทุกคนเนาะ เสียวเว้ย มาให้ยัง <laughs> จะมายัง
มาเป็นภาระ
เดียวนี่เฮ้ยเพื่อนพวกแม่นี่จ้ะเนี่ยจ้ะ
มันปิดแห้งยาก
อ๋อ
เออันมาน
ห่วงแหละ คือมีกันตี
นี่เขาก็วางแผนเนาะช่วงนึงก็ไล่ไล่มองนะให้ อ่าเอาเอามองไหลลงมาเนาะขวางไว้แล้วก็ไปไล่ป่า นะจูเฮาก็ดัก แผนที่สองก็คือเอาแหมถ้าดักบ้านเนาะนี่ดักบ่ทันเห็นบ่
เดี๋ยวก่อนเยอะ ผมเห็นกันนะ เอาเห็นแบบนี้นะ
เบิ่งแผนเฮาสิได้กินปลาบ่มัน สำเร็จบ่มัน เนาะก็จะตีอยู่เทิงพุ่น
เยอะ
ตีให้ปลาออกมา มีแห้งเยอะไหมเนาะ
เนี่ยตา
อันนี้เป็นวังนะทุกคน เราจะใส่มองลัดไปพูน โอ้ตัว
เขาจะไปฮอดว่างเกี้ยวมาพี่
น้ำก็จะเลิกนิดนึงนะ นี่นะ ใส่มองนะอันนี้เนาะจุดนี้ใส่มอง แล้วเราก็จะ เข้าไปตีเนาะแม่นบ่ ตีปลาให้ออกบันทึกมอง โอ้
ไปนี่